มาสวัสดีครับท่านผู้ชม คันนี้ FC จากตำบลจารพัตอำเภอศรีขอรภูมิของเรานั่นแหละครับ ก็พี่เขาก็ได้ดูคลิปนะครับ ดูหลาย ๆ คลิปดูหลาย ๆ ทางช่องทาง TikTok แล้วก็มี Facebook ในกลุ่มครับ พี่เขาก็เลยอยากนำรถมาซ่อมครับก่อนลงเกี่ยว อ่ะขอบคุณครับที่ติดตาม
อันนี้ FC
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้งามๆ
จาก
ขอบคุณครับ
แถวบ้านเราเนี่ยครับ FC ให้มาจัดการเรื่อง เลี้ยวขวาไม่ค่อยได้ แล้วก็มี แก้ไม่ได้แก้ครับ คือไล่ซ่อมช่วงล่างให้ใหม่ แกนสลักหลวม เปลี่ยนกรงลูกปืนครับ ประมาณนี้ ก่อนทำครับ ประมาณนี้ครับ ภาพรถ ก่อนทำ ก็โชเฟอร์ตื่นเช้ามาก็ต้องขึ้นไปเช็คก่อน ทุกคัน ทำช่วงล่างผ่าเกียร์ครับคันนี้ FC ขอ